เช้าวันที่6นะเราก็เดินทาง เกือบ9 โมง วันนี้คงเดินไม่ไกลนะ ไปเลยพี่ได้ พี่ส้มพี่ส้ม พี่ส้ม พี่ส้ม ห้วยนี้ก็ ถึงสวนยางแล้ว น่าจะเดินง่ายขึ้น ตามน้ำมาก็ ถึง ป่ายางแล้ว ก็ใกล้จุดหมายแล้วครับไม่ไกลทริปนี้ใช้เวลา5+1 วัน ตรงนี้เป็นแอ่งน่าเล่นมากนะ นี่ก็ข้ามลำห้วยอีกอะยังไม่ได้ถึงกับทางลาดทีเดียว ไปได้สองทางอะ ลุยน้ำก็ได้จะข้ามสะพานก็ได้ แต่สะพานก็ต้องระวังหน่อยมัน ช่วงน้ำเชี่ยว จากแคมป์วันที่6นะเราเดินมาประมาณ2 ชั่วโมงนะ ก็ถึง หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะ หน่วยน้ำตกเหนือฟ้า ตรงนี้ดูร่มรื่นดีครับ น้ำตกผมไม่แน่ใจใช่ที่เราผ่านมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีที่พักนะอาจจะกางเต็นท์ได้นะกางเต็นท์ได้ อุทยานก็จะมีร้านค้าเล็กๆนะ ขอซื้อขนมซื้อน้ำกิน
ถุงดำไปไหน
ถุงดำอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่ง